สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 365 วันคำอธิษฐานเพื่อชีวิตแห่งชัยชนะนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 174 แล้วค่ะ เราจะมาอธิษฐาน ทูลให้พระเจ้าทรงโปรดช่วยให้เราปฏิเสธความกลัวในความมืด ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณที่เพราะข้าพระองค์เดินไปกับพระองค์ ข้าพระองค์จึงไม่ต้องกลัวความมืดแม้ในคืนที่มืดมิดที่สุด พระองค์ก็ยังอยู่ที่นั่น ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด พระองค์ยังทรงมีพระคุณและพระพรสำหรับข้าพระองค์ ไม่ว่าสิ่งใดที่ข้าพระองค์กำลังเผชิญอยู่ พระองค์ทรงอยู่ด้วยพระสิริและพระคุณ ซึ่งเป็นการปลอบโยน และเป็นความสว่างของข้าพระองค์ พระวจนะของพระองค์ได้กล่าวว่า ถ้าผู้ใดเดินในความมืด เขาจะสะดุด เพราะไม่มีความสว่างในเขา ยอห์นบทที่ 11 ข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 10 แต่ข้าพระองค์รู้ว่าความสว่างของพระองค์อยู่ในข้าพระองค์ พระเยซูเจ้าพระองค์เสด็จมาเป็นความสว่างของโลก เพื่อผู้ที่เชื่อในพระองค์จะเดินอยู่ในความมืด ยอห์นบทที่ 12 ข้อที่ 46 ในพระธรรมสดุดี บทที่ 139 ข้อที่ 11 ถึงข้อที่ 12 กล่าวไว้ว่า ถ้าข้าพระองค์จะว่าความมืดจะบังข้าไว้แน่ทีเดียว และความสว่างรอบข้าจะเป็นกลางคืนสำหรับพระองค์ แม้ความมืดก็ไม่มืด กลางคืนก็สว่างอย่างกลางวัน ความมืดเป็นอย่างความสว่าง ข้าพระองค์อธิษฐาน ขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ ให้ปฏิเสธความกลัวในความมืดในนามพระเยซูคริสต์เอเมน ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคำอธิษฐานครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ